สวัสดีค่ะ นี่เป็นคลิปดูดวงความรักนะคะของชาวราศีมังกร ลัคนามังกร หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ถึง ยี่สิบ มกราคมนะคะ อย่างที่บอกทุกคลิปว่าช่อง Jetaime Tarot แบ่งวันที่ตามแบบตะวันตกนะไม่เหมือนของไทย และนี่ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวให้กับใคร อยากรู้ดวงส่วนตัว add ไลน์มาได้ค่ะ แต่คลิปนี้เป็น general reading เป็นดวงทั่วไป อาจจะตรงกับคุณมาก ตรงกับคุณน้อย หรือนี่ไม่ใช่ชีวิตของคุณเลย หรือเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาสลับกันเป็น vice versa เกิดขึ้นได้ อยากจะให้ชมไว้เป็น guideline หรือเป็นความบันเทิงอย่างหนึ่งก็ได้นะ ไม่อยากให้มาอินมาเครียดหรือมาซีเรียสกับมันเยอะ ทีนี้ขอดูหน่อยค่ะ มาดูกัน ความรักของชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ ชาวมังอ้อขออภัย ชาวมังกรอ่าความรักของชาวราศีมังกรลัคนามังกรธนูของคลิปที่แล้วสี่นะ มาดูกันค่ะ ชาวมังกรคะ ความรักของพวกคุณในช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้าง The Emperor The Devil The Moon King เหรียญ เด็กถือไม้ แล้วก็ The Fool ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าคนที่คุณดีลอยู่หรือคนที่คุณคุยอยู่นะเขาดูเอาแต่ใจตัวเองเป็นพิเศษไหม อาจจะรู้สึกว่าคุณอาจจะรู้สึกว่านะเวลานี้คนคนรักของคุณแฟนของคุณหรือคนที่คุณคุยด้วยดีลด้วยเนี่ยนะคะเขาอาจจะเอ่อดูไม่ค่อยน่าเข้าใกล้เท่าไหร่เนาะดูรู้สึกหงุดหงิดหรือว่าดูเอาแต่ใจดูดื้อดึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่า อ่ามันเป็นแค่ช่วงที่ต้องห่างกันสักพักหนึ่งนะเพราะว่าเขาอาจจะมีเรื่องที่ต้องคิดมีเรื่องที่ต้องทำแต่ว่าไม่ได้เลิกกันหรอกนะคะไม่ได้เลิกกันอาจจะแค่ห่างกันสักพักหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาปรับความเข้าใจกันใหม่ช่วงนี้อารมณ์แต่ละคนอาจจะขุ่นมัวนิดนึงหรือว่าขุ่นข้องหมองใจนิดนึงอย่างที่บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยแอนดูแล้วเขาคิดเรื่องงานหรือว่าเรื่องเอ่อบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเขาเยอะทีนี้เนี่ยพอเป็นอย่างนั้นปุ๊บเขาอาจจะเผลอหงุดหงิดกับคุณหรือว่าเผลอพูดอะไรไม่ดีกับคุณไปโดยไม่รู้ตัวหรือทำปฏิกิริยาแบบมึนตึงเข้าบ้านดึงหน้ามาเลยตั้งแต่หน้าปากซอยอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าตัวเขาก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกเพราะว่าเขาอาจจะคิดถึงภาระหน้าที่ที่ตัวเองต้องรับผิดชอบหรืออะไรก็ตามที่เขาต้องแบกอยู่มันทำให้เขาอาจจะนะเครียดนิดนึงนะคะแต่ว่าความสัมพันธ์ในช่วงนี้ถ้าใครที่มีปัญหามึนตึงกันอยู่อย่างที่บอกนะคะว่า ไม่เลิกหรอกนะคะยังอยู่เดี๋ยวก็ดีกันนะขอดูหน่อยสิเขาจะทำยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้นะเวลานี้เขารู้สึกยังไงกับคุณเนี่ย เขาขอเวลาส่วนตัวนิดหนึ่งนะอย่างที่บอกนะคะว่าณเวลานี้เนี่ยถ้าพวกคุณทะเลาะกันอยู่หรือว่างอนกันอยู่หรือคุณรู้สึกว่าณเวลานี้เขาเอาแต่ใจเขาไม่กล้าเข้าใกล้ขอเวลาให้เขาได้เคลียร์ energy ของตัวเองเคลียร์ความรู้สึกของตัวเองเคลียร์ปัญหาของตัวเองเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาเป็นว่าช่วงนี้คุณอาจจะต้องพักเบรกจากเขาให้เวลาเขานิดนึงให้เขาได้ไปอยู่ในถ้ำเข้าถ้ำหรือว่าให้เขาได้ไปอยู่คนเดียวไปใช้เวลาแก้ปัญหาส่วนตัวของเขานะเวลานี้คุณอาจจะรู้สึกว่า เขาไม่ค่อยอยากพูดไม่ค่อยอยากคุยดูไม่ค่อยตอบข้อความดูพูดน้อยดูถามคำตอบคำเป็นอะไรเปลี่ยนไปหรือเปล่าอย่าเพิ่งไปคิดขนาดนั้นนะคะอย่าเพิ่งคิดไปไกลไม่มีอะไรหรอกเขาแค่มีงานมีอะไรที่เขาต้องรับผิดชอบแต่ว่าเรื่องของคนอื่นเรื่องของอะไรเงี้ยอันไม่เห็นนะไม่มีนะคะ แล้วเขาจะทำยังไงกับเราต่อไป Temperance อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวก็กลับมานะคะขอเวลาหน่อยช่วงนี้ให้เขาได้จัดการปัญหาของเขานะคะแล้วก็เดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับมาเลยเดี๋ยวเขาก็จะมาพูดมาคุยมาอธิบายกับคุณเองแหละว่าที่ผ่านมามันเป็นอะไรมันมีปัญหาอะไรเขาคิดอะไรเขาเป็นอะไรอยู่นะคะอีกไม่นานนี้แหละนะเพราะว่ายังไงก็ตามนะคุณยังเป็นคนสำคัญกับเขาเสมอแหละนะคะใจเขาก็ยังอยู่ที่คุณนั่นแหละนะคะเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกนะคะเข้าใจเขานิดนึงในช่วงนี้นะว่าเขามีเรื่องบางอย่างที่ต้องคิดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะอย่าเพิ่งไปวุ่นวายหรือว่าอย่าเพิ่งไปทำให้เขารู้สึกว่าปัญหามันเพิ่ม อ่าหรือต้องเหนื่อยมากขึ้นนะคะกับเรื่องไม่เป็นเรื่องหรือ ถ้าเราเป็นแฟนเราก็เป็นกำลังใจให้เขาแล้วกันเนาะอ่ะแล้วจะเป็นยังไงต่อไปความสัมพันธ์นี้ เป็นเป็นช่วงที่เหมือนกับเป็นบททดสอบเนาะเจ็ดไม้คือมันอาจจะมีปัญหามีอะไรเข้ามานะคะแล้วก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าณเวลานี้เนี่ยเขาอาจจะ ทำให้คุณรู้สึกห่างเหินทำให้คุณรู้สึกเหงาหรือว่าเขาไม่ค่อยสนใจเรานั่นแหละอย่างที่บอกแต่เนี่ยสิบถ้วยออกมาบอกว่ายังไงครอบครัวก็คือครอบครัวยังไงคนรักก็คือคนรักนะคะแต่ว่าณเวลาเนี้ยอย่างที่บอกนะว่าเขามองเขามองไปที่อนาคตเขามองไปที่ปัญหาเขามองไปที่สิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบต้องโฟกัสนะคะอ่าเพราะฉะนั้นนะคะเราในฐานะคนรักในฐานะแฟนหรือในฐานะคนคุยคนที่อยู่เคียงข้างนะคะใกล้ชิดก็ให้กำลังใจเขาเข้าใจเขานิดนึงนะคะอย่าเพิ่งไประแวงอย่าเพิ่งไปคิดไปก่อนนะคะว่ามันจะมีเรื่องโน้นเรื่องนี้เข้ามานะคะเดี๋ยวถึงเวลาเนี่ยเดี๋ยวเขากลับมาแล้วเขาพูดกับคุณเองเดี๋ยวเขาจะพูดกับคุณทุกอย่างเลยนะคะว่าเขามีปัญหาอะไรเขาที่ผ่านมาเขาไปทำอะไรเขาหายไปเขาเงียบไปไหนนะคะเดี๋ยวเขาจะบอกนะคะขอดูคำแนะนำหน่อยจ้ะ Take time to breathe out นะคะอ่าช่วงเวลานี้เนี่ยคือช่วงเวลาที่อ้อมติดมาสี่ใบ ช่วงเวลานี้เนี่ยคือช่วงเวลาที่ใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆแล้วก็ ควบคุมความรู้สึกกันนิดนึงอย่างที่บอกทั้งคุณและเขานะคะบางทีตัวเขาเองเนี่ยก็ปี๊ดมาอย่างที่บอกนะว่าอาจจะเครียดข้างนอกมาแล้วพอเข้าบ้านมาปุ๊บดึงหน้ามาตั้งแต่หน้าปากซอยอย่างเงี้ยนะคะตึงมาเลยอย่างเงี้ยเราเห็นละมันเราก็อ่ะ หิวไหมกินอะไรหรือเปล่าน้ำเย็นๆสักแก้วอาจจะไม่ต้องมีคำพูดก็ได้แต่ว่า action ของเรามันจะบอกเขาเองว่าโอเคเราอยู่ตรงนี้นะ ไม่รู้ล่ะว่าคุณเป็นอะไรแต่ว่ายังไงมีกำลังใจจากเราแบบนี้นะคะมันช่วยให้เขาดีขึ้นนะคะ การที่จะมาระแวงกันหรือทะเลาะกันนะคะมันไม่มีอะไรที่ทำให้ มันมันไม่ใช่สิ่งที่ทำให้ปัญหามันดีขึ้นนะคะ การคิดไปก่อน การติดตนไปก่อนไข้ไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้นนะคะ มีแต่ทำให้เครียด มีแต่ทำให้แย่ เพราะฉะนั้นชาวมังกรคะ แอนว่านะช่วงนี้นะ อย่างที่บอกนะคะว่าอาจจะเป็นช่วงที่คุณคุณต้อง พยายาม เข้าใจเขานิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวถึงเวลาเนี่ย พอเขาคลี่คลายปัญหาลงนะ ไม่ว่าช่วงนี้เขาจะห่างหายไปไหน เขาจะเงียบหายไปไหน เชื่อเถอะว่าหัวใจเขายังอยู่ที่คุณ และเดี๋ยวถึงเวลาปุ๊บเขาจะกลับมานะคะ เขาจะกลับมาพูด เขาจะกลับมาบอก หรือสถานการณ์ในครอบครัว สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ย ณ เวลานี้ถ้ามันอึมครึมนะคะ เดี๋ยวถึงวันนึงเนี่ยมันก็จะสดใส มันจะกลับมาแสงแดดมันจะส่องนะคะ หลังฝนตกนะคะ เดี๋ยวพอเขาผ่านปัญหาของเขาไปได้นะคะ เขาจะมาพูดมาบอก บางคนเนี่ย อาจจะไม่ใช่คนที่ บางคนเวลาเจอปัญหาแล้วต้องการเพื่อนพูดอธิบายต้องการคนรับฟัง แต่บางคนไม่ใช่แบบนั้น บางคนเขาเข้าถ้ำ เขาชอบเข้าถ้ำ มีปัญหาปุ๊บอยู่คนเดียว ขอคิดคนเดียว ขอแก้เอง ไม่ไหวจริงๆ ถึงจะมาพูด ถึงจะมาบอก แบบนั้นก็มีนะคะ โอเค ก็อาจจะช่วยชาวมังกร แต่อย่างไรก็ดี อย่าลืมว่านี่ก็ไม่ใช่ดวงส่วนตัวอยู่ดีนั่นแหละนะ เป็นดวงทั่วไป เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ